สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้ำตาลจะพาทุกคนนะคะ ไปดูตัว MINI Countryman นะคะ รุ่น Cooper S นะคะ ที่เป็นตัวกลางนะคะ มาในราคา สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาแตกต่างจากรุ่นอื่นๆยังไงค่ะ ค่ะแล้วด้านหลังของน้ำตาลนะคะ ก็คือตัว MINI Countryman Cooper S ที่เป็นรุ่นกลางนะคะเอ่อก็จะบอกว่าคันนี้ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะคะ ก็คืออย่างที่เคยพูดไปนะคะ ก็คือขนาดเครื่องยนต์นะคะ สองพัน ซีซี นะคะ ขนาดรถนะคะ แรงม้าแรงบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เท่ากันทุกอย่างกับตัว Countryman รุ่นอื่นๆเลยนะคะ แต่ว่าความพิเศษของเขานะคะ ที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นๆนะคะ ก็คือตัวหลังคานะคะ ตัวรุ่นกลางนะคะเขาจะมาเฉพาะหลังคาขาวเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาคู่กับสติกเกอร์คาดหน้าที่เป็นสีขาวนะคะ และคันนี้นะคะมาในสีเขียวนะคะ ซึ่งเรียกว่าสี British Racing Green นะคะ ซึ่งเป็นสีเขียวใหม่นะคะ ส่วนไฟหน้าเขาก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนเดิมนะคะ กระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ซึ่งข้างหน้านะคะ ก็จะเหมือนกับรุ่น Entry ทุกอย่างเลยนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ ค่ะ และคันนี้เขามาในล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ แต่ที่พิเศษนะคะก็คือคันนี้เขาจะมีน็อต safety มาให้นะคะ นี่นะคะ ก็คือจะมีน็อตหนึ่งตัวนะคะ ที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นๆนะคะ นี่นะคะ เป็นบล็อกถอดล้อนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับตัวน็อต safety อันนึงนะคะ ก็คือเอาไว้ถอดนะคะ กับตัวนี้เพื่อแบบข้อดีของเขาก็คือก็คือป้องกันการโจรกรรมนะคะ จากล้อแม็กนะคะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากว่าจะเอาล้อแม็กไปได้ข้างหนึ่งเนี่ย มันจะแบบยุ่งยากขนาดไหนนะคะ นอกจากนะคะหลังคาขาวสติ๊กเกอร์คาดหน้าสีขาวแล้วนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ ก็ยังเป็นสีขาวอีกด้วยค่ะ ก็คือจะมีดีไซน์นะคะ เส้นสายนะคะลู่ลมให้มากกว่าตัวรุ่นก่อนนะคะ Side Skirt ของเขานะคะ ก็คือจะเหมือนกันนะคะ ก็คือจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ แล้วก็มีโลโก้ตัว S ตรงนี้นะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นตัว Comfort Access นะคะ with Keyless Entry นะคะ ก็คือสามารถล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็พับกระจกมองข้างได้จากปุ่มนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เติมน้ำมันเหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถเติมน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด ได้ เก้าสิบห้า ได้ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ได้ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ได้ค่ะ ค่ะด้านท้ายของเขานะคะก็คือจะคล้ายกับตัวอื่นๆเลยนะคะไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะมีโลโก้ Cooper S แปะอยู่นะคะมีโลโก้ Countryman ตรงนี้นะคะฝาท้ายของเขานะคะก็คือสามารถเตะเปิดเตะปิดได้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้นะคะนี่ทั้งหมดนะคะมีทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะคะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ นี่มีป้ายสามเหลี่ยมมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ช่องเก็บของของเขานะคะก็เป็นช่องเก็บของสองชั้นเหมือนกันนะคะส่วนคันที่เป็นรุ่นนี้นะคะรุ่น Cooper S เขาจะมีเบาะ Picnic Bench มาให้นะคะนี่ด้านท้ายนะคะส่วนหลายๆคนชอบถามนะคะเวลาออกรถไปนะคะว่าอันนี้คืออะไรนะคะอันนี้ก็คือชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะก็จะมีพวกนี่ นะคะเป็นชุดปฐมพยาบาลของคนนะคะไม่ใช่ของรถ นะคะก็จะมีพวกผ้าก๊อซผ้าพันแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้นะคะ ไว้ในกรณีฉุกเฉิน นะคะ เบาะของเขานะคะด้านท้ายก็คือสามารถพับได้นะคะสามตัวนะคะนี่ นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในตัว Countryman นะคะไฟถอยเขาจะมีแค่หนึ่งข้างนะคะลูกค้าหลายๆคนออกรถไปไม่ต้องตกใจนะคะว่าเอ้ยทำไมรถใหม่เอ่อไฟขาดหรือเปล่านะคะไม่ใช่นะคะเพราะว่า Countryman นะคะมีไฟถอยข้างเดียวนะคะอีกข้างหนึ่งจะเป็นไฟตัดหมอกด้านท้ายค่ะ ในส่วนของเบาะในตัว Countryman ทุกรุ่นนะคะเขาจะเหมือนกันนะคะ ทั้งดีไซน์นะคะแล้วก็วัสดุนะคะก็คือจะเป็นเบาะหนังนะคะขอบขอบตกแต่งด้วย Alcantara นะคะด้านบนนะคะจะมีลายฉลุนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะนี่จะเป็นที่รองน่องนะคะเราสามารถดึงมาเปิดเปิดขึ้นมาได้นะคะแล้วก็พวงมาลัยของเขานะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะด้านบนนะคะก็จะเป็นเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะคะคือจะเป็นปุ่มควบคุมไฟนะคะ ไฟด้านขวาไฟด้านซ้ายไฟห้องโดยสารไฟ Ambient Light นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นระบบ เอส โอ เอส นะคะก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะก็จะแนะนำลูกค้าทุกครั้งว่าให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะคะ ถัดลงมานะคะหน้าจอของเขานะคะจะเป็น จอกลางนะคะขนาด หกจุดห้า นิ้วนะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะออรองรับ Apple CarPlay ได้นะคะแล้วก็มีมี Navigation มาให้ด้วยนะคะ ถัดลงมานะคะก็คือจะเป็นตัว ระบบแอร์นะคะก็คือเป็นแอร์แยกสองฝั่งแยกปรับซ้ายขวานะคะถัดลงมานะคะก็คือจะเป็นตัวนะคะคอมแอร์นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ Max เอ ซี นะคะก็คือให้แอร์ทำทำงานเต็มกำลังนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นระบบหมุนเวียนอากาศภายในรถนะคะตัว A Auto นะคะมันก็คือจะสลับกันทำงานนะคะถ้าเกิดเราอยากปิดนะคะไม่ให้กลิ่นข้างนอกเข้ามาก็ให้กดเป็นตัว M นะคะให้ไฟขึ้นที่ตัว M นะคะ อันนี้จะเป็นไล่ฝ้าด้านหลังนะคะส่วนอันนี้จะเป็นไล่ฝ้าหน้านะคะถัดลงมานะคะจะเป็นระบบถอยจอดอัตโนมัตินะคะแล้วก็ สามารถกดตรงนี้เพื่อจะปิดเซ็นเซอร์หน้าได้ด้วยนะคะ ถัดมาก็คือเป็นตัว Auto Start Stop นะคะ ปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะก็เป็นปุ่ม Start นะคะ ก็คือ Start รถนะคะ ดับรถก็คือกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นระบบ traction control นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นโหมดการขับขี่นะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด สาม โหมดนะคะ เวลาเราสตาร์ทรถขึ้นมา ปกติก็คือจะเป็นโหมด mid นะคะ ดันขึ้น หนึ่ง ครั้งนะคะ จะเป็นโหมดสปอร์ต กดลง หนึ่ง ครั้งจะเป็นโหมด green นะคะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นปุ่มนะคะเอ่อ ยู เอส บี นะคะ ไว้ชาร์จแบตนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นที่จุดบุหรี่นะคะ นี่นะคะ สามารถจุดบุหรี่ได้จริงนะคะ จะมาพร้อมกับที่เขี่ยบุหรี่นะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เอามาโชว์นะคะ เกียร์นะคะ จะเป็นระบบเกียร์ไฟฟ้า เจ็ด speed แล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราอยากขับให้แบบสนุกก็คือสามารถตบมาด้านซ้ายให้เป็น manual นะคะ หรือว่าให้เป็นแบบเกียร์สปอร์ตได้ค่ะ อันนี้นะคะถัดมาก็จะเป็นตัวเบรกมือนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวควบคุมหน้าจอกลางนะคะ ที่วางแขนในตัวกลางนะคะ พอเปิดออกมานะคะ ก็คือจะเป็นช่องใส่ของเล็กๆนะคะ แล้วก็นี่ด้านล่างนะคะ ก็สามารถใส่เล็กๆน้อยๆได้ค่ะสำหรับ Countryman นะคะ รุ่นกลางนะคะ รุ่น Cooper S คันนี้นะคะ มาในเครื่องยนต์นะคะ ขนาด สองพัน เบนซินนะคะ Twin Power Turbo นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะคะ top speed สูงสุดของเขาทำได้ถึง สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองของเขานะคะ อยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า กิโลลิตรนะคะ ศูนย์ถึงร้อยนะคะ เขาใช้เวลาเพียง เจ็ดจุดสี่ วินาทีเท่านั้นเองค่ะค่ะ แล้วสำหรับลูกค้านะคะที่จองและรับรถภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็คือลูกค้าที่จองรุ่นมินินะคะ Countryman Cooper S คันนี้นะคะก็คือรับไปเลยค่ะ กระเป๋ามินิโทเลนะคะ หนึ่งใบนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ รถก็เขียวกระเป๋าก็เขียวนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังรับไปเลยนะคะ gift voucher นะคะที่พักฟรีนะคะหนึ่งคืนนะคะ ที่มุติมายาเขาใหญ่นะคะ มูลค่าประมาณ เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาทเลยนะคะ พักฟรีหนึ่งคืนนะคะสำหรับสองท่านนะคะ ก็คือเรียกว่าไม่ต้องลุ้นรับเลยนะคะ จองปุ๊บออกรถภายในเดือนตุลาก็รับไปเลยนะคะค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักหาน้ำตาลทางไลน์ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำตาลด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย